ก่อนหน้านี้เราได้เห็นการเปิดตัว Redmi K30 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ถึงเวลาของ Redmi K30 Pro บ้าง มือถือ flagship รุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย Redmi มาครั้งนี้ก็ไม่ได้มาเพียงแค่ 1 รุ่นเท่านั้นนะครับ ปล่อยมาด้วยกันทั้งหมดถึง 2 รุ่นกันเลยทีเดียว มี Redmi K30 Pro และ Redmi K30 Pro Zoom Edition โดยทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับจุดเด่น รองรับการใช้งาน 5G Wi-Fi 6 ทั้งคู่นะครับ ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 865 ใหม่ล่าสุด แรงสุดณเวลานี้ กล้องหลังทั้งหมด 4 ตัวความละเอียด 64 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ Sony IMX 686 แบตเตอรี่ความจุ 4,700 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 33 วัตต์ ราคาเริ่มต้นรุ่น Redmi K30 Pro 14,000 บาท และรุ่น Redmi K30 Pro Zoom 17,600 บาท ส่วนจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง งั้นไปฟังบทสรุปของ Redmi K30 Pro และ Redmi K30 Pro Zoom Edition กันเลย ข้อแรกทั้ง 2 รุ่นนี้บอกได้เลยว่าเป็นมือถือที่รองรับการใช้งาน 5G ในราคาที่ถูกมากๆนะครับ เริ่มต้น 14,000 บาทเท่านั้น ใช้โมเด็ม 5G เป็น Snapdragon X55 และมีรุ่นที่รองรับการใช้งาน 5G ราคาถูกกว่านี้ด้วยนะครับ คือ Redmi K30 5G รุ่นเล็กลงมาเปิดตัวช่วงเดือนธันวาคมปี 2019 รุ่นนั้นนะครับราคาเริ่มต้น 8,600 บาท เป็นราคาที่จีนยังไม่เข้าไทย ใช้โมเด็ม Snapdragon X52 ความเร็ว 5G ของทั้ง 2 โมเด็มนี้นะครับจะแตกต่างกันตัว X52 รองรับความเร็ว 5G สูงสุด 3.7 กิกะบิต ส่วน X55 รองรับความเร็ว 5G สูงสุดที่ 7.5 กิกะบิต โดยทั้งคู่นะครับ Redmi K30 Pro และ K30 Pro Zoom จะรองรับการใช้งาน 5G แบบ Dual Band ทั้ง SA และ NSA รองรับคลื่นความถี่ N1 N3 N41 รองรับการใช้งาน 5G ของ True และ AIS N78 อนาคตทั้ง 3 ค่ายรองรับแน่นอนนะครับ และคลื่นความถี่ N79 Wi-Fi ก็รองรับมาตรฐานใหม่ AX เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่า Wi-Fi 6 เสาอากาศก็เป็นแบบรอบทิศทางเลย 360 องศา ช่วยให้การรับสัญญาณมือถือดีมากยิ่งขึ้น มี 5G Multi Link เป็นเทคโนโลยีที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi คลื่นความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ 5 กิกะเฮิรตซ์ และ 4G หรือว่า 5G ได้ในเวลาเดียวกันนะครับ ช่วยเพิ่มแบนด์วิดต์ของเครือข่ายทำให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตของเรานะครับเร็วและแรงขึ้นมากกว่าเดิม ยังรองรับเทคโนโลยีอื่นๆด้วยนะครับ ทั้ง 4x4 MIMO เครือข่ายมือถือ 2x2 MIMO และ MU MIMO เครือข่าย Wi-Fi ถือว่าระบบเครือข่ายของทั้งสองรุ่นนี้นะครับให้มาค่อนข้างครบมากๆ แทบจะทุกอย่างแล้วในตอนนี้ 2 หน่วยประมวลผลแน่นอนว่าเลือกใช้ CPU ตัวใหม่แรงสุดณเวลานี้นั่นก็คือ Snapdragon 865 มือถือระทงแต่ละค่ายนะครับแทบทุกรุ่นราคา 20,000 ถึง 40,000 บาท ใช้แบบนี้กันหมดถ้าเขาไม่ผลิต CPU เองแบบ Huawei Samsung และ iPhone เพราะ CPU ตัวนี้มันคือ CPU ที่แรงสุดแล้วนะครับของค่าย Qualcomm ช่วงต้นปี 2020 อย่างเช่น Samsung Galaxy S20 เครื่อง USA Oppo Find X2 Pro OnePlus 8 Mi 10 Pro ก็ใช้ Snap 865 เหมือนกัน แต่จะดูเพียงแค่ CPU ไม่ได้นะครับ อย่างอื่นเขาอาจจะให้มาดีกว่ารุ่นนี้ทำให้ราคาสูงกว่า จุดเด่นของแต่ละเครื่องจะแตกต่างกัน เราต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับถึงจะรู้ ส่วน S20 เครื่องที่วางจำหน่ายในประเทศไทยใช้ CPU Exynos 990 ถ้าเทียบกันแล้ว Snapdragon 865 ดีกว่า Exynos แน่นอน ขนาด CPU ยังคงเท่าเดิมนะครับ 7 นาโนเมตร แต่สถาปัตยกรรม Kryo 585 Cortex A77 รุ่นใหม่นะครับ Speed Clock 2.84 GHz ส่งผลให้ CPU แรงขึ้นกว่า Snap 855 รุ่นก่อน 25% GPU ดีขึ้น 25% ระบบระบายความร้อนนะครับ Vapor Chamber ในทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะมีขนาดที่ใหญ่เป็นพิเศษ เพื่อช่วยเพิ่มการระบายความร้อนของตัวเครื่องให้ดีมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยี RAM และ Storage ก็ใช้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เหมือนมือถือราคาแพงๆ แรงสุดแล้วเท่าที่จะมี แรมแบบ LPDDR5 ที่เก็บข้อมูลแบบ UFS 3.1 ความเร็วในการเขียนข้อมูลสูงสุดที่ทำได้ 777 เมกะไบต์ต่อวินาที แต่จะมีเพียงแค่ 1 รุ่นเท่านั้นนะครับที่ใช้แรมเป็น LPDDR4X และ UFS 3.0 คือรุ่น K30 Pro ตัวเลือกแรม 6 GB หน่วยความจำ 128 กิก นอกนั้นใช้ LPDDR5 และ UFS 3.1 ตามปกติ 3 มีหลายคนบ่นอยากได้กล้อง Sony มาก รุ่นนี้เขาเลยใส่มาให้นะครับ เป็น Sony IMX 686 เซ็นเซอร์มือถือระดับ flagship ของค่าย Sony เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ล่าสุดนะครับ และน่าจะได้เห็นในมือถือราคาแพงหลายๆ รุ่นในอนาคตแน่นอน กล้องหลังทั้ง 2 รุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะครับ กล้องหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล มีชิ้นเลนส์ 7 ชิ้น รองรับระบบกันสั่น OIS ขนาดเซ็นเซอร์ 1 ต่อ 1.7 นิ้ว ส่วนรุ่น K30 Pro ธรรมดา จากข้อมูลแล้วเท่าที่ผมไปดูมานะครับ เขาบอกว่าน่าจะไม่รองรับระบบกันสั่น OIS และมีชิ้นเลนส์ 6 ชิ้น ทั้งคู่นะครับมีความสามารถในการบันทึกวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุดระดับ 8K แบบ 30 เฟรม อาจจะเกินความจำเป็นนิดหน่อย แต่ถ้านำเอามา crop นะครับภาพในไฟล์วิดีโอเหมือนฟีเจอร์ใน Galaxy S20 เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า เอาเป็นว่ามีก็ยังดีกว่าไม่มีก็แล้วกันนะครับ ส่วน 4K เนี่ยถ่ายได้เลยสบายๆ 60 fps และมีความสามารถหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันคือ สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับหน้าชัดหลังเบลอได้แบบเรียลไทม์กล้องตัวที่ 2 คือกล้อง Ultra Wide นะครับ สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้สูงสุด 123 องศา กล้อง telephoto รุ่น K30 Pro Zoom ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มีความสามารถที่เหนือกว่ารุ่นธรรมดาคือ รองรับระบบกันสั่น OIS รองรับแบบ Dual OIS เลยนะครับ เพราะมีกันสั่นทั้งกล้องหลักและกล้องซูม และความสามารถในการซูม Optical Zoom นะครับสูงสุดถึง 3 เท่า และ Digital Zoom สูงสุด 30 เท่า ส่วนรุ่นธรรมดากล้อง telephoto ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล และมีความสามารถหนึ่งที่เหนือกว่ารุ่น K30 Pro Zoom คือสามารถถ่ายมาโครได้นะครับ ใกล้สุด 3 เซนติเมตร ส่วนกล้องท้ายสุดนะครับเหมือนกันคือ Depth Sensor ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ภาพถ่ายนะครับยังสามารถบันทึกเป็นไฟล์นามสกุล HEIF ได้ ซึ่งมีขนาดไฟล์ที่เล็กกว่า JPEG ถึง 50% และคุณภาพดีกว่าไฟล์ JPEG อีกด้วย 4 หน้าจอแสดงผลมีทั้งดีขึ้นและด้อยลง เอาข้อด้อยก่อนแล้วกันนะครับ เพราะมันมี 1 ข้อเท่านั้น คือหน้าจอทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ รองรับ Refresh Rate เพียงแค่ 60 Hz ทั้งที่รุ่น K30 ตัวก่อนเปิดตัวช่วงเดือนธันวาคม ได้หน้าจอ Refresh Rate ระดับ 120 Hz จอ 120 Hz ก็จริงนะครับ แต่ว่าเป็น panel แบบ IPS ส่วนรุ่นนี้ได้จอ 60 Hz แต่เป็นหน้าจอ panel AMOLED สีสันมันดีกว่าจอ IPS แน่ๆ แต่ความลื่นไหลในการเลื่อนต่างๆ จะไม่เนียนตาเท่าจอ 120 Hz แล้วก็ติ่งนะครับบนหน้าจอหายไปได้หน้าจอแบบเต็มตาสุดๆ อัตราส่วนหน้าจอนะครับ 92.7% โดยใช้กล้องหน้าแบบ pop-up แทนการเจาะรู ความละเอียดกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอได้ รองรับเซลฟี่ slow motion สูงสุดที่ 120 เฟรมต่อวินาที ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับรองรับ touch rate ระดับ 180 เฮิรตซ์ contrast หน้าจอ 5 ล้านต่อ 1 ความสว่างหน้าจอสูงสุด 1,200 nit สามารถปรับแสงหน้าจออัตโนมัติแบบ 360 องศา เพราะว่ารุ่นนี้มีเซ็นเซอร์วัดแสงรอบทิศทาง รองรับการแสดงผลภาพ HDR10 และทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ใช้กระจกกันรอย Gorilla Glass 5 ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของเครื่อง 5 แบตเตอรี่ทั้ง 2 รุ่นนี้ให้มาเท่ากันนะครับ ความจุ 4,700 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 33 วัตต์ USB เป็นแบบ Type C สามารถชาร์จแบตให้เต็ม 100% ได้ภายในเวลา 63 นาที และยังรองรับระบบชาร์จไวอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่น Quick Charge 4 Plus และ PD Charge 6 ฟีเจอร์เด่นที่น่าสนใจในมือถือทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีรองรับระบบเสียง Hi-Res Audio มีเซ็นเซอร์ IR นะครับ ใช้ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน มีระบบ NFC ชำระเงินผ่านมือถือแทนบัตรเครดิตได้ มีระบบสั่นที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ รองรับระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ และสามารถป้องกันฝุ่นและน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ IP53 7 การมาจำหน่ายในไทยมีโอกาสไหมก็ถือว่ามีค่อนข้างสูงมากนะครับ รุ่นก่อนหน้านี้ Redmi K20 และ K20 Pro เข้าไทยทุกรุ่น แต่มีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Mi 9T และ 9T Pro ส่วน Redmi K30 K30 Pro และ K30 Pro Zoom จะมีการเปลี่ยนชื่อไหมก็ต้องรอดูอีกทีนะครับ ราคาก็มีบวกเพิ่มแน่ๆ 1,000 ถึง 2,000 บาท ระบบการเชื่อมต่อทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ รองรับการใช้งาน 2 ซิม รองรับการใช้งาน 5G 4G Wi-Fi 6 รองรับการใช้งาน Dual GPS Bluetooth เวอร์ชัน5.1 มีเทคโนโลยี Super Bluetooth สามารถรับสัญญาณได้ไกลสูงสุด 400 เมตร มีระบบ NFC ระบบบริการ Android นะครับเวอร์ชัน10 และครอบทับด้วย MIUI 11 การวางจำหน่าย Redmi K30 Pro และ K30 Pro Zoom Edition นะครับ จะมีสีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 สีเหมือนกันนะครับ มีสีดำ ขาว ฟ้า และก็ม่วง ราคาของรุ่น K30 Pro นะครับ จะแบ่งออกเป็น 3 รุ่น รุ่นเริ่มต้นแรม 6 GB หน่วยความจำ 128 GB ราคา 14,000 บาท แรม 8 GB หน่วยความจำ 128 GB 15,800 บาท แรม 8 GB หน่วยความจำ 256 GB ราคา 17,200 บาท ส่วนรุ่น K30 Pro Zoom Edition นะครับ แบ่งออกเป็น 2 รุ่น รุ่นเริ่มต้นแรม 8 GB หน่วยความจำ 128 GB ราคา 17,600 บาท และรุ่นแรม 8 GB หน่วยความจำ 256 GB ราคา 18,600 บาท เริ่มวางจำหน่ายที่จีนก่อนเป็นประเทศแรก